สวัสดีครับ วันนี้เรามาศึกษาล็อกเก็ตรุ่นแรก ของหลวงปู่มีวัดมารวิชัยนะครับ จัดสร้าง เมื่อปีพศ 2535 ล็อกเก็ตรุ่นแรกนี้อุดผงบรรจุตะกรุดทองคำสร้างและปลุกเสกพร้อมเหรียญสิงห์ป้อนเหยื่อหล่อรุ่นแรกที่โด่งดังแต่ล็อกเก็ตรุ่นแรกบรรจุมวลสารที่ดีเยี่ยมอาทิ พระผงกำแพง500ตัดพระผงสมเด็จวัดใหม่ปากบาง ผงพระหลวงพ่อปานวัดบางนมโค ผงพระสมเด็จรุ่นแรกหลวงพ่อมีรวมทั้งเส้นเกศาผ้าจีวรและตะกรุดทองคำ จำนวนจัดสร้างไม่มากนะครับ เพียงแค่227องค์เท่านั้น ล็อกเก็ตรุ่นแรกนี้ มีของเลียนแบบ มานานแล้วนะครับ แต่ยังไม่เป็นที่ระบาดมากฉะนั้นเรามาศึกษากันนะครับ เริ่มต้นในการดูนะครับให้เราสังเกตที่รูปนะครับ ของเลียนแบบรูปจะไม่ค่อยชัดนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลัง ผงมวลสารยังไม่ใช่นะครับ แล้วก็ตะกรุดที่ใช้ก็ไม่ใช่ตะกรุดทองคำนะครับ ส่วนโค้ด ต้องจำให้แม่นนะครับโค้ดของเลียนแบบยังทำไม่ได้นะครับ ฟอนต์คนละอย่างกันเลยนะครับ มวลสาร ก็ไม่ใช่ ของเลียนแบบพยายามเลี่ยมเดิมนะครับ ให้เราหลงกลนะฮะ พยายามอย่าเพิ่งโลภนะครับให้สังเกตตะกรุดอันดับหนึ่งครับด้านหลังถ้าตะกรุดไม่ใช่ทองคำเขี่ยทิ้งครับ คราวนี้เรามาศึกษาด้านหลังของแท้กันนะครับ ของแท้นะครับ มวลสารที่ใช้อุด เราจะเห็น เนื้อในมวลสารเลยครับจะมี เกศาที่เด่นๆนะครับเห็นแน่นอนครับ แล้วก็ตะกรุดทองคำครับ เป็นตะกรุดทองคำแท้นะครับ แล้วถ้า ซูมเข้าไปดูดีๆนะครับ เห็นไหมเห็นโค้ดไหมครับนี่ครับจำฟอนต์ให้ดีนะครับโค้ดเป็นแบบนี้ ส่วน มวลสารข้างในครับจะมีเม็ดแดงเม็ดขาวครับ ปนข้างในฮะปนไปในเนื้อนะฮะ แล้ว เนื้อจะมีรอยนิ้วกดนะครับ เกือบทั่วองค์พระเลยครับรอยนิ้วกด เกศากระจายทั่ว เม็ดแดงเม็ดขาวมวลสารกระจายทั่วครับตะกรุดทองคำครับ แล้วก็โค้ด2ตัวครับจำให้แม่นๆนะครับ แค่นี้ครับ เราก็จะไม่โดนครับ และล็อกเก็ตรุ่นแรกนี้เป็นที่เสาะแสวงหาของศิษย์สายหลวงปู่มีวัดมารวิชัยนะครับ เพราะว่าประสบการณ์ครอบจักรวาลนะครับใช้ดีทุกด้าน และของที่สร้างก็มีจำนวนน้อยด้วยนะครับ ไม่เพียงพอต่อลูกศิษย์ที่ต้องการสุดท้ายนี้ขอจบคลิปนี้ครับขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีนะครับ